จากราคานะคะ 194,000 บาท พิเศษไปเลยเพียง 999,000 บาทนะคะ กับตัว Wildtrak 4x2 ตัวนี้นั่นเองนะคะ ตัวนี้เป็นตัวสีขาวนะคะเป็นกระบะ Ranger นะคะ ยกสูงนะคะด้านบนนะคะจะตกแต่งด้วยตัวหนังสืออะคริลิก Ranger นะคะ เป็นสีดำเงาแบบนี้นะคะ แล้วก็กระจังด้านหน้าเป็นชุดของ Victor นะคะ แปะสติกเกอร์นะคะ ตรงนี้ลูกค้าสามารถเลือกสีได้เองเลยนะคะ แล้วก็มีไฟทับทิมด้านบน 3 จุดตรงนี้ก็เลือกได้นะคะ ว่าจะเป็นสีขาวหรือว่าสีส้มนะคะ แล้วก็มีโลโก้มามัสแตงตัวเล็กนะคะ ซึ่งตรงนี้เป็นสีเงินโครเมียมนะคะ ลูกค้าเลือกได้ว่าจะเป็นสีทองหรือว่าสีดำนะคะ แล้วก็กันชนด้านล่างนะคะ ก็เป็นส่วนในชุดของ Victor เช่นเดียวกันนะคะ เป็นสีดำเงาแบบนี้เลยนะคะ ก็ตัดกับตัวสีขาวของรถได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ มาดูในส่วนของด้านข้างตรง ด้านหน้านี้ก่อนนะคะ ก็จะติดครอบไฟหน้ามาให้ด้วยนะคะ แล้วก็ไฟตัดหมอกทำงานอัจฉริยะนะคะ หมุนพวงมาลัยไปทางด้านไหน ไฟตัดหมอกจะติดให้ทางด้านนั้นเลยนะคะ และในส่วนของด้านข้างนะคะ ก็ติดครอบคิ้วล้อนะคะ เป็นขนาดใหญ่เลย เป็นลายฟันเฟืองแบบนี้นะคะ เปลี่ยนล้อแม็กนะคะ จากเป็นยางดีเซนตินะคะ แล้วก็ล้อแม็กลายก้านวายแบบเล็กนะคะ แล้วก็ เป็นสีดำเงาแบบนี้เลยนะคะ สวยๆแบบนี้เลย ในส่วนของกระจกมองข้างนะคะ สามารถปรับแล้วก็พับไฟฟ้าได้แล้วนะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ยังเป็นกล้องมองรอบคัน 360 องศาด้วยนะคะ ด้านบนนะคะ ในตัวของ Wildtrak ก็จะมีราวหลังคายกสูงแบบนี้นะคะ ติดคิ้วกันสาดเพิ่มเติมให้ แล้วก็เบ้ามือรองจับให้ด้วย ที่พิเศษไปกว่านั้นเลย ด้านล่างนะคะ ก็เปลี่ยนนะคะ บันไดขึ้นลงตัวรถนะคะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ มีคลิปสีแดงแบบนี้ก็ทำให้เพิ่มความโดดเด่นสวยงามมากยิ่งขึ้นนะคะ มาดูในส่วนของด้านในตัวรถเลย ในตัว Wildtrak นะคะ signature ของเขาเลยจะเป็นการตกแต่งโดยการเดินด้ายด้วยสีเหลืองนะคะ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้า 100% นะคะ หน้าจอเรือนไมล์และหน้าจอ Sync 4A เป็นดิจิตอลนะคะ สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay และก็ Android Auto ได้เลย เบาะเป็นเบาะหนังสามารถปรับไฟฟ้าได้ 8 ทิศทางนะคะ ทั้งคนขับแล้วก็ฝั่งคนนั่งเลยนะคะ เกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัตินะคะ 6 สปีด มีโหมดการขับขี่ให้เลือก 4 โหมดนะคะ โหมดประหยัดพลังงาน โหมดปกติ โหมดลากพ่วง และก็โหมดถนนลื่นด้วยนะคะ แล้วก็ยังมาพร้อมกับเบรกมือไฟฟ้าด้วยนะคะ ในส่วนของด้านหลังนะคะ ก็ติดตั้ง ฝาครอบถังน้ำมันมาให้นะคะ ซึ่งตรงนี้ก็จะต้องป้องกันรอยขูดขีดได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ติดสติกเกอร์นะคะ เป็นตัว Ranger เพิ่มเติมมาให้ อันนี้ก็เพิ่มความโดดเด่นให้กับตัวรถนะคะ มีกิมมิค และด้านบนนะคะ เป็น roll bar นะคะของ Outlander นั่นเองนะคะ เรียกว่าสวยงามเลยนะคะ เป็น roll bar เหล็กใช้งานได้จริงนะคะ แล้วก็ด้านหลังก็ติดตั้งครอบฝาท้ายนะคะ เป็นตัว FORD ขนาดใหญ่แบบนี้ เป็นตัวหนังสือสีดำนะคะ ตัดกับขอบสีขาวแบบนี้ เพิ่มความโดดเด่นมากๆเลยนะคะ ตัดกับสีดำแล้วก็เป็นสีขาวเนี่ยก็เข้ากับสีตัวรถได้เป็นอย่างดี ตัวอะคริลิกด้านหลังนะคะ Ranger เป็นตัวสีดำแล้วก็ติดตั้งนะคะ กันชนเหล็กตัวนี้นะคะเป็นของ Rhino นั่นเองนะคะ มีจุดลากพ่วงสีแดงให้เพิ่มอีก 2 จุดนะคะ เรียกว่าคันนี้นะแต่งสวยครบคันมากๆเลยนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจนะอยากจะออกรถสวยๆแบบนี้นะคะ สามารถติดต่อบุ้งกันเข้ามาได้นะคะ ที่เบอร์ 0939532942 นะคะ หรือว่าอยากจะทดลองขับก็เข้ามาพบเจอกันได้ที่ Ford RMA ราชพฤกษ์พระราม 5 โทรมานะคะ แล้วก็บุ้งจะนัด เตรียมรถไว้ให้นะคะ test drive กัน แล้วก็ลูกค้าต่างจังหวัดนะคะ เรามีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์วิ่งไปเซ็นเอกสารให้ถึงที่บ้านเลย แล้วก็ส่งรถให้ถึงที่บ้านด้วยนะคะ อยากได้รถสวยๆ รถดีๆ แต่งดุๆแบบนี้นะคะ สามารถทักกันเข้ามาได้บุ้งรออยู่นะคะ สวัสดีค่ะ